ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคน เสนอรายการ สัญญาพากิน วันนี้ ผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงแบบ เอ่อหมูผัดแกงหมูใส่ดอกกระหล่ำพี่น้องใส่แบบกรอกดอกกระหล่ำพี่น้องค่ะก็ผัก ก็ต้นหอมแล้วก็ หอมขาวมาค่ะพี่น้องกินด้วยกันเลยจ้าพี่น้องขา นี่ พริก ยั่วๆจ้ะอืม อืม พริกน้ำปลา มาเด้อค่ะพี่น้อง อืม อืม มาค่ะพี่น้องจ๋า ผักก็มี <laughs> ผักกาดเขียวเหมือนเดิมนี่มา ยังอร่อยเลย พี่น้อง มาเด้อค่ะ มะเขือคืนแม่เก็บมะเขือคืนให้ เห็นสัญญาเขาชอบกินมะเขือคืนไง อืม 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 มะเขืออย่างงามเลย นี่ อร่อยมากครับพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ อาหารไทยๆเนาะ วันนี้ อืม ก่อน รู้แล้ว รู้แล้วจ้ะ อืม ถึง อืม เมื่อคืน เมื่อคืนออกไปเออ <coughs> ไปดู ผีตลับ ผีตลับเนาะ บางบางบางท่านก็ไม่รู้เนาะแถวบ้านซอนย่ามัน มันเป็น เป็น มหัศอัศจรรย์ชนิดหนึ่งอะ เป็น พูดยังไงดีอะ แปลก ความเชื่อความแปลก มาเว้ย ไอชาบูมันมันหิวข้าวอ่ะ ก็สองตุ้ม ก็ออกไป ไปแอบดูนะ ลูกก็ไปหลายคนนะไปถึงหลายคนเพราะว่าเขาไล่ เมื่อสามวันที่แล้วเขาไล่กัน จับไม่ได้ไงทุกคน จับไม่ได้ อ่ะ โปรดพิ พิจารณาญาณ ในการฟังนะคะ บางคนก็ไม่เชื่อ แต่สัญญาเป็นคนสุรินทร์ คือจริง ดวงไฟอ่ะ เหมือนแบบว่าคล้ายๆปอบแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ปอบหรอกคือว่ามันเป็น มันเป็นผีตลับที่เขาเลี้ยง เลี้ยงผีอ่ะ เมื่อคืนก็โทรไปหา เออ น้องเขาอยู่ใกล้ตรงที่ที่ ที่ของเขาออกมา โทรไปบอกว่าออกแล้วพี่ มันออกแล้วมันออกสาม ออกตั้งแต่หัวค่ำเลยอ่ะสองทุ่มออก ผีตลับนะ แล้วก็แอบดูอ่ะ เจ้าของ เจ้าของเขารู้ตัว แล้ว อืม มันเป็นอะไรที่แปลก เมื่อหลายสิบเมื่อหลายตั้งแต่สัญญาเด็กๆนะ นี่มันจะ เข้าสัญญาเข้าห้าสิบปีแล้วห้าสิบเอ็ดแล้ว แต่สมัยสัญญาปหนึ่งปสอง ครั้งหนึ่ง พ่อ แถวบ้านน่ะ เขาไล่กันเขาเอาแบบว่าพวกแหพวกอะไรไปหว่านแล้วก็พวกหนาม หว่านจับไม่ทันไง มันเป็นอะไรที่เร้นลับ ยากที่จะพิสูจน์ แต่ความ ความที่เป็น ทุกวันนี้ ความเชื่อสัญญาก็ยังมีอยู่ เพราะเห็นกับตา ดวงไฟ มันเกิดขึ้นได้ไง เขาเรียกผีโพง ผีตลับ บอกว่า ทำร้ายใครไหม คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าก็ทำร้ายนะ ทำร้ายแบบว่า ทางไสยศาสตร์นะ แน่ ไม่มีอะไรเลยลูก เพราะว่า สมัยก่อนอ่ะ คนเฒ่าคนแก่ เขาชอบเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงไว้ พวกเล่นเสน่ห์ พวกเล่นอาคม คงกระพัน อะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนมากจะแบบมันจะ เขาเรียกว่าของเข้าตัวหรือว่าของแตกเรียกว่าของเข้าตัว โดยไม่รู้ตัว และมันก็จะออกหากิน ออกหากินกลายเป็นว่าเป็นดวงไฟ สมมุติว่า คนนั้นที่เรียนมาเอาตลับ ตลับเหมือนขี้ผึ้งนะคะคือเรียกตลับขี้ผึ้งเนาะ ไปไว้ในโพรงต้นไม้ดวงไฟมันจะออกมา นี่เรื่องจริงนะคะเห็นกับตา เมื่อคืน ไป จะไปสูตรอีกครั้งหนึ่ง ไปไม่ทัน เพราะว่าหลานมันสิบกว่าคน หลานๆนะ คนโตคนเล็ก ซุ่ม เตรียม แห่เตรียมอะไรอย่างเงี้ย ออกแล้ว หัวค่ำนี่มันรู้ตัว เขาเรียกรู้ตัวเจ้าของรู้ตัว ไหวตัวทัน เขาก็ย้ายตลับ ไปอีก ที่หนึ่ง เมื่อคืนวันโกน ก่อนวันพระเนาะ ออกสาม สามดวงไฟ ออกอยู่แถวบ้านตรงนั้นแหละ ที่เขาเขามีอ่ะ ออกมามีผู้หญิง เสียงแบบเสียงผู้หญิงด้วยไง มันเหมือนคุยกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า คนเรา คนที่บอกว่าจริงเหรอ สัญญาตอบตอบได้เลยนะคะ จริงค่ะ ว่ามีผีโพงจริงหรือเปล่าผีตลับเรียกผีตลับเนาะ แต่กระสือสัญญาไม่เคยเห็น เห็นแต่ดวงไฟ ถ้าใครจับได้ จับดวงไฟนั้นได้ พอจับปุ๊บจะเห็นตลับ นะ ตลับ ตลับคือตลับมันลอยได้นะคุณทุกคน เขามีคาถาเนาะ มันลอยได้จริงค่ะพี่น้อง แต่อย่าให้รู้ตัวนะเพราะว่าเขาก็ได้กลิ่นมนุษย์เขาเรียกนะได้กลิ่นมนุษย์ มันจะ ไม่เปล่งแสง ถ้าไม่ได้กลิ่นมนุษย์มันชอบ พอหน้านี้กบเขียดปลา มันตาย แล้วมันมีความเหม็นความคาว เจ้าของที่เลี้ยง ก็ จะออกเปิด มันจะเด้งออกมาฝาตลับนะ ออกมาแล้วก็ เขาจะออกหากิน เราไม่เห็นคนหรอกเราไม่เห็นรูปร่างอะไรหรอกเราเห็นแต่ดวงไฟ ดวงไฟมัน แบบว่า มันลอยเหมือนเหมือนหิ่งห้อยแต่ว่า มันใหญ่กว่าหิ่งห้อย พอเห็นรู้มันความความเอ่อพอเห็นเห็น ได้กลิ่นมนุษย์ มันจะ ไฟมันจะลดตัวลง นะคะ เพราะเคยเห็นเห็นกับตาไง หลายปีมากที่ไม่เคยเจอไม่เคยเจออีกเลยเพิ่งมาอาละวาดเมื่อ ไม่เชิงอาละวาดเขาออกหากินเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยอาทิตย์เนี่ยทุกวันเนี้ย เป็นอาทิตย์เนี้ยออก ตลอดเลย สามทุ่มออกแล้ว ต้องคนสงัดต้องคนนอนหลับ หลับอ่ะ แล้วก็มันจะเงียบเงียบสงัดอ่ะมันจะออกมา อืม มันเป็นอะไรที่ บางคนเขาจริงเหรอ สัญญาบอกเลยว่า จริงค่ะเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะถ่ายรูปให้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 เห็นได้อย่างเงี้ย แต่ว่ามี มีมีรูปภาพมีมีวิดีโอผู้ใหญ่บ้านเราถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันต่อสู้กัน เหมือนต่อสู้ดวงไฟต่อสู้กันมีลุย ต่อสู้กันอ่ะ มันเป็นอะไรที่ลึกลับ ซับซ้อน ลึกลับมากเรื่องนี้ ถ้าคุณ ถ้าคุณอยากรู้คุณไปเปิดช่องดูดูดูช่อง YouTube สิผีโพงอ่ะผีโพงผีตลับอ่ะ คนสุรินทร์แท้ๆเลย เขาจะเล่าให้อธิบายให้คุณฟังมีนะ หมอปลาเขาไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ เขาอยากจะรู้ แถวบ้านน่ะ ว่าของใคร อยากรู้ว่าของใคร ถ้าเขาจับได้นะก็ต้องก็ต้องอ้อนวอน อย่าทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทำไปคนที่เลี้ยงอ่ะมันจะ ไม่สบาย เขาเรียกเนาะ มันจะไม่สบายจะคือป่วยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ท่านผู้ชมก็ฟัง เอ่อ ด้วยความวิจารณญาณในการชมรับรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ให้ชื่ออะไรนะคะเพราะว่า ต้อง ทุกคนต้องต้องต้องเอ่อเห็นกับตา ต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้มันเรื่องไสยศาสตร์มัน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  มันซับซ้อนมันลึกลับนะคะทุกคนแถวบ้าน ไอเรื่องแบบนี้ทางสุรินทร์มันมันมันมีจริงๆมันมีจริงๆนะคะ นี่มีจริงๆเลยจ้ะ โอเคครับพี่น้องคะสัญญาขอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนอิ่ม คุยไปด้วยกินด้วยเรื่อง เรื่องแบบว่าลึกลับอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า